เพราะว่าเวลากดรับงานมันจะขึ้นแค่ก็คือจะเป็นกรณีแบบกลัวผิดพลาดส่งของ
ชื่อกุ๊กนะคะ เป็นเจ้าของกิจการค่ะจากบริษัท SBKK Solution นะคะ ก็นำเข้าสินค้าจากต่างประเทศแล้วก็เป็นเจ้าของแบรนด์ค่ะ
เพราะอะไรถึงเลือกใช้ Gosell คะ
Gosell ถือว่าเป็นระบบหลังบ้านที่มีครบนะคะ มีครบทุกฟังก์ชันเลย แล้วก็เป็นระบบที่อัปเดตที่สุดณเวลานี้มากๆแล้วค่ะ รู้สึกว่าครอบคลุมทุกแผนกสามารถทำงานได้ง่ายขึ้น
ฟีเจอร์ไหนใน Gosell ที่ใช้บ่อยๆ แล้วรู้สึกว่าแบบชอบมากๆ
ก็จะเป็นฟีเจอร์ของลูกค้าสัมพันธ์นะคะ จะมีการแบบติดตามแบบเป็นระบบ แล้วก็แบบทำให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำ ลูกค้าเก่าไม่หลุดออกไปจากพอร์ตอะค่ะ
หลังใช้ Gosell ไปแล้วเนี่ยธุรกิจมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะ
ทุกอย่างก็เป็นระบบมากขึ้น แล้วก็สามารถเช็คที่มาที่ไปได้ ของข้อมูลของลูกค้าได้เร็วขึ้น
ที่ train ไปเนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้างคะที่มา train ที่นี่
เข้าใจมากขึ้นค่ะ ถามอะไรก็ตอบได้หมดเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่ขายออนไลน์เนาะไม่ว่าจะสเกลระดับไหนก็แนะนำระบบหลังบ้าน Gosell นะคะ เพราะว่าครอบคลุมจริงๆค่ะ
ขายออนไลน์ต้องไปต่อให้ Gosell ดูแลคุณนะคะ